สวัสดีครับ ครูอภิชาติเทพเมืองครับ
สวัสดีค่ะ ครูสุกัญญาจันทรภาสค่ะ
ครับผมในวันนี้นะครับพวกเรานะครับก็จะมาทำความเข้าใจนะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนกระบวนการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะครับหรือว่า PLC นั่นเองครับ
ค่ะ
ครับผมคุณติ๊กครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าในแต่ละชั้นเรียนของเราเนี่ยนะครับก็จะมีนักเรียนที่มีความสามารถที่แตกต่างกันครับซึ่งครูเนี่ยก็มีความจำเป็นนะครับแล้วก็จำเป็นมากๆด้วยนะครับที่จะต้องแสวงหาวิธีการนะครับที่จะช่วยให้นักเรียนทุกคน สามารถ เรียนรู้ได้ตามเจตนารมณ์นะครับตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั่นเองครับ ครับครูติ๊กครับ PLC เนี่ยคืออะไรครับแล้วก็ PLC เนี่ยมีความสำคัญยังไงครับ
ค่ะสำหรับ PLC นะคะก็คือการรวมตัวร่วมใจ รวมพลัง และร่วมมือกันของครู ผู้บริหารและนักการศึกษาในโรงเรียนนั่นเองค่ะ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังช่วยแก้ปัญหานะคะ ต่างๆของนักเรียนในชั้นเรียนได้อีกด้วยค่ะ
ครับผมก็ ในส่วนของความหมายของ PLC นะครับก็เราได้ทราบไปแล้วนะครับแน่นอนว่าทุกคนนะครับก็จะต้องมีส่วนร่วมนะครับถ้าทุกคนไม่ให้ความให้ความร่วมมือเนี่ยก็จะไม่สามารถเกิดกระบวนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือว่า PLC ได้เลยนะครับ ครับคุณติ๊กครับ ในส่วนของความสำคัญนะครับของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะครับหรือว่า PLC เนี่ยครับก็มีความสำคัญมากๆเลยนะครับทั้งเขาเรียกว่าการรวมกันของครูในโรงเรียนนะครับซึ่งก็เป็นสถานที่สำหรับการสร้างปฏิสัมพันธ์ครับแล้วก็ลดความโดดเดี่ยวของครูนะครับในส่วนนี้นะครับก็ครูเนี่ยก็จะได้ร่วมกลุ่มกันนะครับเพื่อเขาเรียกว่าปรึกษาหารือกันนะครับเพื่อแก้ปัญหาในชั้นเรียนซึ่งแน่นอนว่าแต่ละครั้งหรือครับหรือว่าแต่ละในละห้องเรียนครับหรือว่าสภาพเด็กแต่ละคนเนี่ยก็จะมีปัญหาซึ่งครูเนี่ยก็ไม่ต้องมาแก้ปัญหาเพียงลำพังนะครับแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสเนี่ยให้คุณครูเนี่ยนะครับได้ เป็นผู้นำนะครับในการที่จะขับเคลื่อนกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับ ครับผมแล้วก็ได้สร้างวิสัยทัศน์ร่วมกันครับ แล้วก็มีการเรียนรู้ร่วมกันนะครับซึ่งในแต่ละรายวิชาเนี่ยก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าสร้างกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของกิจกรรม PLC นะคะหนึ่งเลยก็คือเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะโดยครูที่รวมกลุ่มกันเนี่ยจะต้องร่วมกันออกแบบแนวทางการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสื่อหรือนวัตกรรมนั่นเองค่ะ
ครับผมคุณทิพย์ครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็เป็นการรวมพลังของทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูนะครับผู้บริหารในโรงเรียนนะครับเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญครับสู่คุณภาพของผู้เรียนนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เพื่อให้เกิดพัฒนาการทางวิชาชีพครูนั่นเองค่ะ คุณครูหลาย ๆ ท่านคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่า PLC มีขั้นตอนหรือกระบวนการดำเนินการอย่างไร
ครับผมถ้าคุณครูทุกท่านพร้อมแล้วนะครับในช่วงต่อไปนะครับเราจะพาคุณครูไปเรียนรู้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC กันครับ
สวัสดีคุณครูทุกท่าน ในส่วนต่อไปเราจะมาเรียนรู้ถึงขั้นตอนและก็กระบวนการที่เราจะดำเนินการกลุ่ม PLC ของเราไปให้สำเร็จรุ่ร่วงตามเป้าหมาย รับหน้าที่โดยครูฉัตรสุดาสุวรรณพฤกษ์ กระบวนการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC มีขั้นตอนอะไรบ้าง ในที่นี้เราจะแบ่งออกมาเป็น หก ขั้นตอนเพื่อให้คุณครูง่ายต่อการเข้าใจ ขั้นตอนแรกก็คือคุณครูต้องมาทำการรวมกลุ่มและก็จัดตั้งกลุ่มกัน จากนั้นขั้นตอนที่สองคุณครูจะร่วมกันค้นหาปัญหาที่เกิดในชั้นเรียนหรือในการเรียนการสอน หรือว่าสิ่งที่ต้องการจะพัฒนานักเรียน เมื่อครูพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วในขั้นตอนที่สามนะครับ ก็ออกแบบกิจกรรมร่วมกันหรือการแก้ปัญหาโดยใช้นวัตกรรมสื่อเทคโนโลยีนะครับ ในตรงนี้จะเป็นแนวทางที่คุณครูจะต้องพูดคุยกันเพื่อนำไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ขั้นตอนที่สี่นำสู่การปฏิบัติและสังเกตการสอนเมื่อคุณครูออกแบบแนวทางแก้ปัญหาในขั้นตอนที่สามแล้วคุณครูก็ต้องนำมาใช้ในขั้นตอนที่สี่นะครับ ใช้ในการเรียนการสอนแล้วก็มีคุณครูผู้ร่วมกลุ่ม PLC เนี่ยคอยสังเกตการแล้วก็เหมือนกับว่าพูดคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่ห้านำสู่ขั้นตอนที่ห้านะครับ พูดคุยกันอย่างไร พูดคุยโดยการสะท้อนผลกันครับ ก็คือเมื่อสังเกตการสอนแล้วนะครับ เป็นอย่างไรการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม หรือวิธีการแก้ปัญหาเราเป็นอย่างไร เราก็พูดคุยกัน สามารถแก้ปัญหานักเรียนได้ไหม เราจะสะท้อนผลสู่กันฟังนะครับ แล้วนำไปสู่ขั้นตอนที่หกครับ ก็คือการสรุปรายงานผลจากการจัดกิจกรรมทั้งหมดที่ได้จัดมา ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูในแต่ละขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ การรวมกลุ่มและจัดตั้งกลุ่ม ก่อนอื่นนะครับ ขั้นตอนคุณครูต้องรวมกลุ่มกันก่อนนะครับ เพราะ PLC บอกแล้วเป็นการรวมตัวร่วมมือร่วมใจกันของคุณครูที่จะมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ พูดคุยกันเมื่อแก้ปัญหาผู้เรียนนะครับ รวมกลุ่มรวมกลุ่มอย่างไร จำนวนที่เหมาะสมนะครับ จริงๆแล้วไม่ควรจะมากเกินไปแล้วก็ไม่ควรน้อยเกินไปประมาณ สามถึงแปด คนนะครับ สามถึงแปด คนนะครับ เป็นจำนวนที่เหมาะสม ทีนี้คุณครูจะจัดกลุ่มตามอะไรได้บ้างล่ะ คุณครูสามารถจัดกลุ่มตาม กลุ่มสาระก็ได้ เช่น กลุ่มสาระภาษาไทย คุณครูในกลุ่มสาระภาษาไทยสอนระดับชั้นเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็มารวมกลุ่มกัน แล้วก็อาจจะแก้ปัญหา เช่น นักเรียนเขียนไม่ได้ อ่านไม่ออกนะครับ หรือเราจะรวมกลุ่มตามสายชั้นก็ได้ เช่น สายชั้นม หนึ่ง สายชั้นม สอง แล้วก็ดูปัญหาของนักเรียนนะครับ ทีนี้ในปัญหาของนักเรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะเรื่องการเรียนนะครับ เรื่องพฤติกรรมก็สามารถนำมาแก้ปัญหาได้ เช่น นักเรียนขาดความรับผิดชอบ นักเรียนไม่ส่งงาน หรือว่า เป็นเรื่องของทักษะต่างๆ หรือทักษะการเขียนนะครับ แบ่งกลุ่มแบบที่สามเป็นคืออะไร อาจจะตามวัตถุประสงค์ นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือต้องการพัฒนา ในจุดเดียวกัน ต้องการแก้ปัญหาในเรื่องเดียวกันนะครับ ก็สามารถแบ่งกลุ่มได้ตามความเหมาะสมนะครับ ตามที่คุณครูมีความสนใจหรือถนัดนะครับ สรุปอีกครั้งอาจจะแบ่งตามกลุ่มสาระ แบ่งตามสายชั้น แบ่งตามวัตถุประสงค์ หรือแบ่งตามความเหมาะสมอื่นๆได้เลยนะครับ เมื่อคุณครูมารวมกลุ่มกันแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สอง คุณครูต้องทำเอกสารครับ ในนี้จะไปใส่ไว้ในเล่ม ทำเอกสารอะไรบ้างนะครับ ก็คือเอกสารการขอ ข้อที่หนึ่งนะครับ ขอจัดตั้งกลุ่ม PLC ซึ่งเราจะใช้เอกสารหมายเลขหนึ่ง เอกสารคุณครูจะสามารถไปโหลดได้ในเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ส่วนเรื่อง โหลดที่ไหน ส่วนไหนของเว็บไซต์ เดี๋ยวจะมีให้ดูในตอนท้ายนะครับ เอกสารตัวที่สองที่คุณครูต้องทำคือขออนุญาตจัดกิจกรรม PLC นะครับ ซึ่งเป็นเอกสารหมายเลข หนึ่ง เอ นะครับ ในขั้นตอนที่หนึ่งนี้ตอนนี้คุณครูก็จะมี เอกสารอยู่สองใบแล้วนะครับ หลังจากที่คุณครูรวมกลุ่มแล้วนะครับ และก็จัดทำบันทึกข้อความเพื่อขอจัดตั้งกลุ่มและดำเนินกิจกรรมนะครับ ส่วนต่อไปที่จะขาดไม่ได้เลยที่จะต้องส่งมาพร้อมกันก็คือตารางสอนนะครับ ตารางสอนของกลุ่ม PLC นั่นเอง ก่อนที่จะมาเป็นตารางสอนของกลุ่ม PLC นะครับ คุณครูต้องเอาตารางสอนที่โรงเรียนออกให้ที่ได้รับการอนุมัติแล้วของคุณครูทุกคนในกลุ่มนะครับ มาพูดคุยร่วมกัน เพื่อ สร้างเป็นตารางสอน PLC รายบุคคลกันครับ ทีนี้ตารางสอน PLC รายบุคคลเป็นอย่างไรนะครับ อันดับแรกให้คุณครูรู้จักคำนิยามก่อนคำแรกนะครับ Model Teacher Model Teacher ก็คือครูต้นแบบหรือว่าครูที่ ทำหน้าที่การสอนนะครับ สอนเพื่อให้เพื่อนสังเกตกับสองนะครับ Buddy Teacher Buddy Teacher ก็คือเพื่อนคู่คิดของคุณครูหรือครูผู้ที่มาสังเกตการสอนร่วม มาสังเกต Model Teacher สอนนั่นเองนะครับ ทีนี้ตารางรายบุคคลนี้ทำอย่างไรนะครับ ก็ให้ตั้ง Model Teacher มาก่อนครับ เมื่อตั้ง Model Teacher แล้วเช่นในกลุ่มสมมุตินะครับมี สาม คน Model Teacher Model Teacher คือครูหนึ่งอ่ะเราจะแทนชื่อ หนึ่ง สอง สาม เลยนะครับ Model Teacher คือคือครูหนึ่งนะครับ เราก็จะเขียนในตารางสอนนะครับ ว่า Model Teacher วิชาอะไรแล้วก็ระดับชั้นอะไร แล้วเราก็จะมาดูในตารางสอนนะครับ ว่าในครูหนึ่งเนี่ยมีคาบไหนบ้างที่คุณครูหนึ่งสอนแล้วคุณครูสองและคุณครูสามสามารถมาดูหรือว่ามาสังเกตการสอนพร้อมกันได้นะครับ เราก็จะเอาคาบนั้นนะครับ ซึ่งในที่นี้ในตารางสอนของ Model Teacher นะครับ ก็จะเขียนว่า Model Teacher ส่วนในตารางสอนของ Buddy Teacher นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ สังเกตการสอนนะครับ แต่ก็จะอยู่ในชั่วโมงเดียวกันวันเดียวกันนะครับ ทีนี้ในหนึ่งกลุ่มเนี่ยอาจจะให้ทุกคนเป็น Model Teacher เลยก็ได้นะครับ ก็หลังจากครูหนึ่งหาชั่วโมงเสร็จแล้วคุณครูสองก็มาดูนะครับ ว่าตัวเองสอนคาบไหนแล้วคาบไหนบ้างที่สามารถมีคนมาดูได้พร้อมกันสองคนนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบสามคนนะครับ ให้ทุกคนได้มีสิทธิ์เป็นผู้นำได้มีโอกาสเป็น Model Teacher กันทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้ แล้วเราก็รวมชั่วโมงเอาไว้ตรงหมายเหตุนะครับว่ารายบุคคลเนี่ยเราเป็น Model Teacher กี่ชั่วโมง เราสังเกตการสอนกี่ชั่วโมงนะครับ ในส่วนนี้แล้วก็ใน Reflect Reflect คืออะไรการสะท้อนผลครับ ก็ในแต่ละวันจริงๆ ควรจะสะท้อนผลเป็นวันเลย เช่นวันนี้สอนเสร็จนะครับ เราก็สะท้อนผลเลย วันนี้เราสอนเสร็จเราก็สะท้อนผลร่วมกันเลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดการสะท้อนผลเดี๋ยวจะอธิบายในขั้นตอนต่อไป ขอเพิ่มเติมในส่วนสำคัญอีกหนึ่งส่วนนะครับ ถ้าเกิดว่าคาบที่เราต้องไปสังเกต Model Teacher นั้น ตรงกับคาบที่เราสอนในตาราง มีคาบที่เราสอนในตารางนะครับ อย่างนั้นเราจะไม่สามารถนับชั่วโมง PLC ได้นะครับ ไม่สามารถนับชั่วโมงสังเกตการสอนได้นะครับ เพราะฉะนั้น Model Teacher กับตารางสอนคุณครูปกติพยายามอย่าให้ชนกันนะครับ ให้เป็นคาบว่างนะครับ ย้ำอีกครั้งถ้าชนกันจะไม่สามารถนับชั่วโมงได้ครับเมื่อเราทำตารางสอน PLC รายบุคคลเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็มาทำตาราง PLC ของกลุ่มกันครับ ก็คือนำชั่วโมงของแต่ละคนที่ได้ในตารางส่วนบุคคลใช่ไหมครับ รายบุคคลมาใส่ไว้ในตารางรวมแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างวันอังคาร เช่น PLC นาฏศิลป์ มอะไร คุณครูอะไรนะครับ ชื่อคุณครู Model Teacher PLC ใครบ้างนะครับ เราจะใส่เฉพาะคนที่เป็น Model Teacher ลงไปในตารางนะครับ เพื่อให้เหมือนกับว่าได้มาสังเกตการสอน แต่ว่าตารางสังเกตให้อยู่ในตารางรายบุคคลเท่านั้นก็พอนะครับ และเราก็มาสรุปหมายเหตุเหมือนเดิมว่ามี PLC Model Teacher วิชาอะไรบ้างแล้วก็กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ มีสำหรับ ให้อนุมัติตารางสอนนี้ด้วย โดยหัวหน้าฝ่ายวิชาการ รองฝ่ายวิชาการ และผู้อำนวยการสถานศึกษาครับ และนี่ก็เสร็จสิ้นในขั้นตอนกระบวนการที่หนึ่งแล้วนะครับ เอกสารเพื่อขออนุมัติก็มีได้แก่บันทึกข้อความนะครับ สองฉบับ คือขอจัดตั้งกลุ่ม และขอดำเนินกิจกรรม จากนั้นก็เป็นตารางสอน สามใบนะครับ ตารางสอนโรงเรียน ตารางสอน PLC รายบุคคล และตารางสอน PLC กลุ่มครับ คุณครูก็รวบรวมเอกสาร ห้า แผ่นนี้นะครับ เพื่อเสนอต่อผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ เรามาดูขั้นตอนที่สองต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราได้รวมกลุ่มนะครับ จัดทำตารางสอนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองเราจะมาประชุมกันอีกครั้งครับ เพื่อค้นหาปัญหาและก็สิ่งที่ต้องการพัฒนานะครับ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชั้นเรียนของเรา ที่เราต้องการจะแก้ไขหรือพัฒนาครับ ให้ดีขึ้น นี้เราต้องประชุมกลุ่มนะครับ เพื่อวิเคราะห์ทีนี้ปัญหาเช่นอะไรบ้าง ก็ได้ยกไปแล้วนะครับ เช่น ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้นะครับ เราก็อาจจะ เลือกมาปัญหาเดียวพอนะครับ แล้วก็หาแนวทางแก้ปัญหา เช่น เราอาจจะสอนซ่อมเสริมนะครับ หรือว่าสร้างสื่อนวัตกรรมมาแก้ปัญหา ซึ่งในที่นี้นะครับ แนวทางการแก้ปัญหานะครับ จะเป็นนวัตกรรมหรือจะเป็นวิธีการก็ได้นะครับ ที่สามารถส่งผลให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถแก้ปัญหาและก็เกิดประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนได้ครับ เมื่อเราได้ปัญหาแล้วนะครับ เราก็ต้องบันทึกลงในรูปแบบแนวทางการแก้ปัญหาก็คือเอกสารหมายเลขสองนั่นเองนะครับ ในแบบบันทึกการค้นหาปัญหาและสาเหตุของปัญหานะครับ อันนี้เหมือนเช่นเคย คุณครูต้องรวมกลุ่มกันครับ ประชุม นะครับ เพื่อ ตอบคำถามอะไรบ้าง หนึ่ง ประเด็นปัญหาที่คุณครูต้องการจะศึกษาหรือแก้ปัญหา พัฒนานะครับ สอง สาเหตุที่เกิดปัญหานั้น สาม แนวทางการแก้ปัญหา และก็สี่ เป็นการออกแบบกิจกรรมเพื่อมาแก้ปัญหานี้นะครับ ในที่นี้ก็ จะต้องใส่ภาพตอนคุณครูร่วมกันประชุมด้วยนะครับ ในแบบฟอร์มจะมีให้คุณครูแล้ว การออกแบบแนวทางการแก้ปัญหานะครับ เราอาจจะใช้เป็นวิธีการหรือนวัตกรรม หรือสื่อต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆก็ได้นะครับ เราจะเขียนการใช้สิ่งเหล่านั้นลงไปในแผนการจัดการเรียนรู้ และนำแผนเหล่านั้นมาใส่ใน เอกสารเล่ม PLC ของเราในแต่ละชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างที่ เป็นการแก้ปัญหาโดยใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีหรือว่าสื่อต่างๆนะครับ ในส่วนนี้เป็นการแก้ปัญหาการที่นักเรียนเนี่ยเขียนลายมือ อ่านไม่ออกนะ ก็คือเขียนมาไม่สวยนะครับ ส่งใบงานมาคุณครูอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ก็เลยกลุ่มนี้ก็เลยเกิดการต้องการพัฒนาทักษะการเขียนหรือก็คือลายมือนักเรียนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นชุดแบบฝึกกิจกรรมให้นักเรียนคัดลายมือในแต่ละสัปดาห์ครับ ส่วนที่สองนะครับ เป็นการแก้ปัญหาการไม่ค่อยส่งงานของนักเรียน คุณครูก็เลยมีบัตรเหมือนสะสมแต้มสะสมคะแนนนะครับ เมื่อเรียนส่งงานคุณครูก็จะเซ็นชื่อให้ แล้วก็เมื่อครบ ตามจำนวนก็จะได้รางวัลตามที่คุณครูกำหนดเอาไว้ครับ เพื่อ สร้างแรงจูงใจหรือกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยอยากส่งงานมากขึ้นครับ และกระตือรือร้น ขั้นตอนที่สี่นะครับ เมื่อเราออกแบบแนวทางการแก้ปัญหาแล้วเราก็นำมาใช้จริงครับนำมาใช้จริงในที่นี้ก็คือเรามาใช้ในการ จัดการเรียนการสอนนั่นเองนะครับ จัดการเรียนการสอน ในตอนที่เราจัดการเรียนการสอนอยู่เนี่ย เป็นการจัดโดย Model Teacher ใช่ไหมครับ Model Teacher จะเป็นผู้สอนและก็นำ นวัตกรรมเทคโนโลยีหรือว่าแนวทางแก้ปัญหานั้นนะครับ มาใช้ในห้องเรียน นะครับ โดยมี Buddy Teacher หรือว่าคุณครูผู้ร่วมสังเกตการสอนนั่นเอง จะมาร่วมสังเกตการสอนของ Model Teacher นะครับ โดย ไม่ได้มีส่วนร่วมในการสอนคอยสังเกตและก็จดบันทึกนะครับ จดบันทึกลงในไหน คุณครูสังเกตแล้วคุณครูก็จดบันทึกลงในเอกสารหมายเลขสามนะครับ ซึ่งก็คือแบบบันทึกการปฏิบัติกิจกรรมนั่นเองนะครับ คุณครูสามารถไปดูรูปร่างหน้าตาได้ในตัวเอกสารที่คุณครูจะไปโหลดในเว็บไซต์นะครับ มันก็จะประกอบไปด้วย บันทึกกิจกรรมการสอนหรือพฤติกรรมผู้เรียนนะครับ มีข้อดีและก็ข้อควรปรับปรุงในการสอนครั้งนั้นนะครับ รวมถึงคุณครูอย่าลืมถ่ายรูปเวลาคุณครูไปสังเกตการสอนหรือกำลังสอนอยู่ด้วยนะครับ เพื่อใส่ไปในเอกสารครับ ทุกขั้นตอนต้องมีรูปภาพประกอบนะครับ เพื่อเป็นหลักฐาน ขั้นตอนที่ห้าครับ คุณครูต้องสะท้อนผลการจัดกิจกรรม ก็คือหลังจากที่คุณครูสังเกตการสอนเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็มานั่งจับกลุ่มกันในวันนั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อพูดคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนะครับ การนำนวัตกรรมหรือว่าแนวทางแก้ปัญหาไปใช้นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คุณครูสอนเป็นอย่างไรได้ผลอย่างไรนะครับ แล้วก็บันทึกลงครับในเอกสารหมายเลขสี่นั่นเอง เป็นแบบบันทึกการสะท้อนผลการสอนหรือว่าการปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ด้านผู้เรียนนะครับ ด้านกิจกรรม ด้านคุณครู ด้านบรรยากาศ ด้านสื่อการสอน แล้วก็รวมไปถึงจุดแข็งและจุดอ่อนในการเรียนการสอนด้วยครับ เช่นเคยครับ เมื่อคุณครูประชุมแล้ว คุณครูถ่ายรูปและก็ ใส่รูปลงไปเพื่อเป็นหลักฐานด้วยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ สรุปรายงานผล อันนี้จะเป็นการที่คุณครูเมื่อจัดกิจกรรมเสร็จแล้วครบแล้ว ครบแล้วในในกระบวนการใช้เทคโนโลยีเรียบร้อยแล้ว แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้คุณครูก็ต้องมาสรุปผล ซึ่งในส่วนสรุปผลเนี่ยคุณครูอาจจะทำเป็นวงรอบก็ได้นะครับ วงรอบก็คือเสร็จหนึ่งปัญหา อ่ะเราก็จะปิดวงรอบนั้นไปโดยการสรุปครับ เช่นสมมุติว่าคัดลายมือใช่ไหมครับ ก็จะสรุป ในแต่ละอาทิตย์นักเรียนเป็นยังไง และสุดท้าย อ่ะเช่นนักเรียนหนึ่งร้อยคนเกิดการพัฒนา ลายมือกี่คนดีขึ้นกี่คนแย่ลงหรือเหมือนเดิมกี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยคุณครูก็บันทึก ลงในสรุปรายงานผลการดำเนินกิจกรรม ซึ่งก็คือเอกสารหมายเลขห้านั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ เช่นเคยใส่รูปที่กำลังประชุมลงไปในภาพกิจกรรม เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้เราง่ายต่อการนับชั่วโมง จึงได้เพิ่มเอกสารหมายเลขหกขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือเมื่อคุณครูนะครับ สังเกตหรือว่าสะท้อนผลให้คุณครูเขียนไปทีละรายการเลยครับ ครั้ง วงรอบที่เท่าไหร่ ครั้งที่เท่าไหร่ กิจกรรมทำอะไรก็คือสังเกตหรือว่าสะท้อน นะครับ ครั้งที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เวลาคุณครูใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับงูเขียนไปเลยนะครับ แล้วก็ รวบรวมแล้วเดี๋ยวเมื่อส่งเล่มนะครับ หัวหน้า วิชาการนะครับ ก็จะเป็นผู้รับรองชั่วโมงตรงนี้ให้ เพิ่มเติมนะครับ นี่สำหรับ คุณครูที่ต้องการดาวน์โหลดเอกสารนะครับ คุณครูสามารถเข้าไปในเว็บไซต์โรงเรียนได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที สี่ สุราษฎร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ เข้าไปแล้วหลังจากเข้าไปแล้วนะครับ คุณครูไปที่ข่าวสารการเคลื่อนไหวนะครับ เมนูข่าวสารการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ไปที่แบบฟอร์มต่างๆ เมื่อครูเข้าไปแบบฟอร์มต่างๆนะครับ คุณครูสามารถเจอ เอกสารต่างๆของโรงเรียน ทีนี้คุณครูเพื่อให้รวดเร็วนะครับ คุณครูสามารถพิมพ์ว่า PLC ก็ได้ครับ แล้วเอกสารก็จะปรากฏดังภาพเลย คุณครูสามารถโหลดได้เลยนะครับ และต่อไปนะครับ ขอฝากข้อคิดเพิ่มเติมนะครับ การที่คุณครูมารวมกลุ่มกันแล้วทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย คุณครูต้องกล้าเปิดใจนะครับ กล้าพูด กล้าแนะนำ แล้วก็รวมไปถึงกล้าที่จะรับฟังผู้อื่นนะครับ เพื่อให้เราทราบข้อผิดพลาดต่างๆ หรือข้อดีข้อเสีย เพื่อนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ดีๆให้มันดีขึ้นไป นะครับ ควรหาเทคนิคการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้ลงมือทำหรือปฏิบัติจริงนะครับ แผนการสอนควรจะเป็นแบบ active learning นะครับ ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สอง ถ้าคุณครูไม่เข้าสังเกตการสอนนะครับ คุณครูจะไม่สามารถนับชั่วโมงนั้นได้ และก็ไม่สามารถมาร่วม reflect แล้วก็นับชั่วโมง reflect ได้นะครับ ข้อที่สามนะครับ ปัญหาที่คุณครูเลือกอาจจะใช้ปัญหานั้นทั้งเทอมเลย แต่อาจจะเปลี่ยนวิธีการแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าปัญหานั้นยังไม่ประสบผลสำเร็จในการแก้ปัญหานะครับ ข้อสุดท้ายครับ สามารถเชิญผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือรองฝ่ายวิชาการนะครับ มาร่วมรับฟังปัญหาที่เราที่กลุ่มเรานะครับ ได้ดำเนินการได้นะครับ ในการประชุมแต่ละครั้งสำหรับขั้นตอนและกระบวนการการจัดทำ PLC ของโรงเรียนเทศบาลสี่วัดโพธาวาสก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากมีข้อสงสัยนะครับ โปรดสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ผ่านฝ่ายวิชาการ ขอบคุณมากครับ